สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์มารุนะ กติกาดูท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็จะฟาร์มผล มาร์มาร์ผลมาร์ดาบได้นะครับผมสคริปต์มารุ อันนี้ผมลองสุ่มโบนนะนะ นี่นะครับ มันก็จะสุ่มให้เองแบบนี้เลย เดี๋ยวผมฟาร์มเวลให้ดูนะ นี่นะผมก็ฟาร์ม ฟาร์มไวๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ ต่อโคตรไวเลย นี่นะครับผมมันก็เลือกได้นะว่าจะใช้อะไรตี มันก็ลบแจ้งเตือน อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะ ทำ quest โลกสองโลกสามก็ได้นะ ต่อไปผมไปฟาร์มกระดูกนะ เนี่ยมันก็วาร์ปมาแบบนี้เลย นี่นะครับ กติกาก็ตามเมีย แจกวันที่สิบหกตุลานะครับ